สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดป้าบุหลันได้มีการโพสต์คลิป และก็ได้โพสต์ข้อความลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน V2 โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า นี่สันดานแท้ๆหรือคะ มันธรรมดาไหม พวกคุณกุ้มรุมกันเข้าไปแบบนั้น จะให้เขามานั่งพูดค้าขาหรือ หน้าตัวผู้มากเลย พูดถึงเพศแม่ลับหลังแบบนั้น ผู้หญิงทุกคนเขาไม่ใช่เมีย ที่คุณจะด่าปะเคนตีนให้ยังไง นางก็ยังยอมรับนะคะ อย่าพลาดมากไปกว่านี้เลย ไชย์พล รีบโทรหาทนายเบิ้มดีกว่า จะเอาไงดี
นะครับบุคคลนะครับ บุคคลที่อ้างตัวว่าเป็นยูทูบเบอร์นะครับยูทูบเบอร์นะครับ จุดจุดจุดนะครับ ก่อการดีนะครับกับผู้หญิงอีกหนึ่งท่านนะครับต้องขออนุญาตเรียกท่านนะครับ เพราะ หน้าตาสละสลวยนะครับสวย นิสัย คำพูดคำจาน่าจะสุข ไม่ครับตรงกันข้ามนะครับ มีพฤติกรรมนะครับพยายามที่จะเอานะครับ เหล็กนะครับ เหล็กที่หุ้มด้วยพลาสติกสีเขียวนะครับ มันเหมือนกระบองที่เป็นเขาเรียกกระบองเหล็กของตำรวจนะครับที่แบบฟาดทีมันจะทะลุ
หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า ใส่ร้ายเขาอีกตัวเองมาเป็นฝูง บักจำเลยไม่เคยยอมรับอะไรเลยสักอย่าง ตอแหลนะเก๋บักปอบกลัวเขาสิ คลิปกับกล้องหน้ารถมันฟ้องอย่าแถ ไอ้หน้ากระลอยหมอย ตัวแกอะต่ำระยำสะทุนกว่าใครอื่นๆอีกนะ เขาก็ไปนั่งไลฟ์ของเขาถ้าพวกหมาหมู่ไม่ไปยุ่งกับเขา มันจะเป็นเรื่องไหม ตัวอันตรายในสังคมจริงๆควรไปอยู่ในที่ที่ควรอยู่ได้แล้ว ขยะสังคม ไม่มีใครเขาต้องการหรอก มันน่าสงสารตรงไหนวะบอกฉันหน่อยเถอะ FC กะโหลกกะลาทั้งหลาย จำเลยตัวนี้พูดผิดเป็นถูกได้ทุกอย่างหน้าด้านจริงๆเลยนะไม่อายปาก เห็นความแถชัดเจนความจริงก็คือถ้ามันไม่ไปหาเขา ไอ้สามชั้นมันไม่กล้าก็ไม่มีเรื่องแล้วมาอ้างว่าไปห้ามแถ ออกมาพูดเหมือนทำตัวเองมากกว่าความจริงคือความจริงยอมรับบ้างก็ดีนะ กี่คดีแล้วสุดท้ายเป็นไงก็ผิดอยู่ดียอมรับผิดนั้นผู้หญิงนะคะ คิดดูดีนะคะถ้าเป็นเด็กล่ะไม่อยากจะคิดเลยพอได้แล้วจะเอายังไงก็ตามเงินต้องเพิ่มนะเพราะเพิ่มคดี ทุเรศมากไม่ใช่ผู้ชายแน่นอนไปนุ่งกระโปรงเถอะ เรามาต่อกันที่ทางด้านของคุณสันตติกุลกันต่อนะคะ โดยคุณสันตติกุลได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่มมดคันไฟโดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า ไชย์พลวิภาผู้กำลังร่ำเรียนนิติศาสตร์ออกมาพูดถึงกฎหมาย PDPA อย่างผิดๆผมเกรงว่าบรรดายูทูบเบอร์และ FC จะเชื่อตามไชย์พลเลยอยากจะแนะนำให้ไชย์พลทำความเข้าใจกฎหมายฉบับนี้ให้ถ่องแท้ก่อนเรียนนิติต้องแม่นไม่ใช่มั่ว พลบอกว่าถ้าใครรู้จักกฎหมาย PDPA ก็จะรู้ว่าการที่ยูทูบเบอร์หรือสื่อมาถ่ายทำบุคคลอื่นถ้าเขาไม่อนุญาตก็จะมีความผิดปรับเป็นล้าน ไชย์พลยกเรื่อง PDPA มาพูดวันนี้หลังเกิดเหตุช่องพี่ตั้มผู้ก่อการดีไปถ่ายปูนปั้นแล้วมีปัญหากันจริงๆแล้วพี่ตั้มถ่ายแค่ปูนปั้นและเห็นเพียงส่วนหัวนิดเดียวพอล้อมผ้าใบไว้ประเด็นแรกที่ไชย์พลต้องทำความเข้าใจก็คือพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล หรือ PDPA นั้นเขาออกกฎหมายนี้มาเพื่อคุ้มครองบุคคล หมายถึงคนที่มีชีวิตนี่แหละ เช่นคุ้มครองข้อมูลชื่อสกุลเลขบัตรประชาชนเลขบัตรเครดิตลายนิ้วมือม่านตาอัตลักษณ์เสียงเป็นต้น ส่วนปูนปั้นปาริจิตปาสลิดปาปิกางูเขียวแล้วแต่ใครจะเรียกนะเป็นสิ่งของไม่มีชีวิตถ้าไชย์พลอยากจะให้ PDPA คุ้มครองปูนปั้นก็ต้องทำให้ปูนปั้นมีความรู้สึกเหมือนคน อย่างวันนี้พี่ตั้มไปถ่ายผมก็เห็นปูนปั้นทำหน้าเฉยๆตาอิดโรยเหมือนเดิม ไม่เห็นแกจะโกรธอะไร ไชย์พลกับพวกต่างหากโกรธจนไฟลุกไม่กกอก ฉะนั้นจำไว้นะครับไชย์พล กฎหมาย PDPA คุ้มครองคนไม่ได้คุ้มครองสิ่งของ อีกเรื่องที่ไชย์พลเข้าใจผิดที่บอกว่าสื่อจะมาถ่ายไม่ได้ต้องได้รับอนุญาตก่อน แนะนำไชย์พลไปอ่านกฎหมาย PDPA ใหม่นะเขายกเว้นให้สื่อมวลชนนะคุณเพราะสื่อมวลชนเขาเอาข้อมูลไปเผยแพร่ตามจริยธรรมในการประกอบวิชาชีพใช้เพื่อสาธารณประโยชน์ ไชย์พลอ้างว่าต้องกันเขตห่วงห้ามห้ามถ่ายเพื่อให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยผมฟังแล้วก็งงนะพี่ตั้มเขายืนอยู่คนละฝั่งถนนห่างมากถ้าปูนปั้นถล่มลงมา คงไม่ข้ามฟากมาทับพี่ตั้มมั้งครับ ห่วงยูทูบเบอร์ฝั่งไชย์พลมากกว่าเห็นเดินเฉียดใกล้ผ้าใบด้วยซ้ำ ไหนจะพวกนางรำอีกนั่นก็อยู่ไกลกว่าพี่ตั้มอีกถ้าไชย์พลห่วงเรื่องในความปลอดภัยก็ช่วยห่วงยูทูบเบอร์กับนางรำนะ ปลอผมใช้ภาพนี้ของไชย์พลประกอบเรื่องไม่มีเจตนาจะละเมิดหรือทำผิดกฎหมาย PDPA นะผมใช้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ เพื่อให้คนเข้าใจตัวบทกฎหมายที่ถูกต้อง